สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรพาพี่พาน้องมาจัดหอยนางรมจากทะเลสดๆพี่น้องลูกใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย ข้างเคียงผักข้างเคียงอิหยังต้นน้ำแก้วน้ำหยังผักมาพี่น้องมาสุดยอดโอ้หลายใหญ่ห้างพี่น้องคนน่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้ทุกคนมาสาวมลจัดยังไห้ของมันนี่
จัดหอย
<laughs>
ชอบหอยเหรอ
อันนี้มันยังทอดก็แม่
หัวหอมทอด
หัวหอมทอด แก้วซีฟู้ด
แจ่วซีฟู้ดค่ะพี่น้องค่ะ
นี่
มาค่ะสวัสดีค่ะ
มีประเทศไทยเบิ่งคำแรกนะครับ <laughs> อันนี้คือตัวอย่างเอากินเข้าไป
ชิมลงมาดู ใส่กระถินด้วยกระถินด้วยเขากินกระถิน
มันคือหักแล้วปะเนี่ย
น้ำลายแตก
ยอด
เจ้านี้อร่อยน้ำจิ้มก็อร่อยพี่น้อง
ไหนขวาโดดๆได้ไหม
เออร้อยโลด กระถินจะโรยถ้าเป็นไปได้นะเขาเอาหมักนาวบีบใส่
มันลูกไงเดี๋ยว
แต่เจ้ากินไม่ได้หรอก
ลูกไงดีพี่น้อง
กินอะไรนั่ง นี่นั่ง
พริกเผา สุดยอด แม่เพิ่งกินป่ะ
โอ้ยกินบ่เป็นหรอกค่ะ ก็บ่กินดิบ
เอาพี่น้อง จังสีเลยเนี่ย ไปใช้ระบุ
ใส่ละลายโลดพริกเผา
มันบ่เผ็ดบ่
เร็วมันสิเผ็ดแต่มันหวาน
คือบ่ลงนะแม่
หวานจุ่ยๆ เผ็ดกับบ่เป็นนะพี่น้อง
บ่แม่นเฮ็ดบ่เป็นนั่น <laughs> มันดุยบ่เก่าพี่น้อง เอาบ่หยัง
นั่นมันง่าย
เนี่ยมันง่าย
<laughs> มันง่ายแต่เอาโลด
แนวที่พูดกัน
แซ่บบ่
แซ่บครับ พวกพริกเผาเพิ่นแซ่บบ่ดีเลยแม่
แซ่บ ยอดกระถิน
หวานนี่ดีเลยแม่
สดๆเลยเขาแกะ ถุงละ100ซื้อสองถุงสองถุงเพิ่นให้ 180สองถุงเพิ่นให้180
แล้วมันจัดให้ น้อยยังมาอยู่นี่
ข้อยกำลังสิเฮ็ดปูไข่ดองน้ำปลา ข้อยเชื่อมไว้ละเชื่อน้ำข้อยเชื่อมน้ำเชื่อมไว้แล้ว
จะไม่ตาหักเดี๋ยวพี่น้อง เนี่ย
กินเบิดบ่
คือว่าจะเดียวบ่
อันนี้น่ะแซ่บ หอม
ผมมักว่ามันหน่วยใหญ่ไหมพี่น้อง
นี่ยังบ่ใหญ่ อันแบบเขาเจ้ากินเป็นหน่วยๆ อ่ะ หน่วยละ 85 บาท
แบบนี้เลย
แต่เขาว่ากินแบบนี้หั้นได้กินหลายกว่า อันนั้นหน่วยใหญ่อะมันใหญ่ มันใหญ่ มันได้กินคำเดียวมันก็เบิดนะแม่
ลูกข่อยเบิ่งทีวี หอมคู่กัน ยอดกระถินกลายเป็นหวานไปเลย อันนี้โคตรแซ่บเลย พริกเผาแซ่บเลย
เจ้านี่แซ่บ น้ำจิ้มก็แซ่บ
อันนี้ยังแซ่บเลยพี่น้อง
อีหล่าอย่าดึงลูก นั่งเบิ่งซื่อๆ
พวกการ์ตูนไหนครับ กวนพี่น้องมาก ว่ากล้องพอมา เอาติดก่อน แบบนี้ ใส่เข้าไปแบบ เอาไหม เอาก่อนมันพอแล้ว
มันอาบน้ำ มันเบิ่งการ์ตูน จับก็บ่ให้จับจ้ะ แม่สิย่อออกมาก็บ่ให้ย่อ บ่ให้จับให้บายเลย ถ้าเบิ่งการ์ตูน ดมก็บ่ได้ แต่เวลาอยากนอนให้ย่างมาหาเฮา
เนาะ แบบนี้เลย มันลื่นนะพี่น้อง ขอโทษขออภัย ขออนุญาตมือจับมันเด้อพี่น้อง มันมื่น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
มันมื่น นับเลข ปั๊บ
หวานบ่
หวานในเบิ่งหน่วยมัน
สดดิ โทรทัศน์ทำไมมันมีแต่คราบนมลูก ทีหลังเอานมไปเทใส่ได้ดีเนาะ แม่เบิ่งคักแล้ว แล้วเมื่อไปเอาถือเมื่อลงมุกดาหาร
ยามกินนมไปนำแล้วก็ซีดใส่มัน
เออ สั่งเฮ็ดได้อย่างนี้ แม่ถือเมื่อลงไว้ให้อีหล่าเบิ่ง มาเถื่อนี่ก็สิเอาเสื้อผ้าเมือกับทอกทีวีกับอันมอเตอร์ไซค์ เครื่องซักผ้า เที่ยวรุ่นต้องสิมาเอา เอากินให้เบิด
สุดๆ
เจ้านี่ซื้อหยังให้กินก็เป็นตาซื้ออยู่เนาะ กินหลายปานนี้ บ่เสียดายนะ ถ้าคนกินแบบนี้นะ ถ้าเป็นข่อยคือแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย อ้วนซื่อๆดอกก็บ่ได้หมายถึงสิกินหลาย นอกจากของมักแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งได้อยู่ กินได้เรื่อยๆ บ่หมายถึงสิไปนั่งกินหลาย
อิ่มแล้วบัดนี้
บ่หมายถึงแบบสิกินได้ทีเดียวหั้นนะ
ผัดกะเพราเจ้าก็หมดแล้วในกล่อง สุดยอดเลย
เอาให้มันเบิดเด้อคำสุดท้าย อย่าลังเล กระเทินนะ เอาไว้เฮ็ดหยัง
เอามาเนี่ยมาใส่กัน นี่ขออนุญาตใส่มือมันเลยเลยพี่น้อง
สุดท้ายท้ายสุดแล้วสิ
บ่ เดี๋ยวสองคำ
โอเค
เอา <laughs> พี่น้อง
โอ้ย ดูภาพมันสวยจังเลย หนูจะไปคลิกได้ไงลูก มันไม่ใช่มือถือ สาวอันนี้ น้องแม่สิกดให้
โฆษณาเพิ่น
กดออกไปเลยสิ เอา ว้า บัดนี้เบิดแล้วก็ได้ สิกินกับใบตองบ่
เอากินนี้ก่อนเด้อพี่น้อง บ่สุภาพในขอโทษขออภัย สวัสดีครับ